ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Good, good,
Good.
very good. No, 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 no.
찰 리.
อันนี้ทาแม่งในนอก
아니, 하고 싶은 말이 있는데 제 가
และมันไม่ได้ทาปากได้อย่างเดียวนะ ทาที่แก้ม ทาที่แก้มได้หมด ยี่ห้อนี้เขาดีจริง กดที่ตะกร้าเลยผมจะบอกให้
ทาหน้าผากได้ไหม
ฮะ
ทาหน้าผากได้ไหม
ทาได้ทั้งหน้า แดกเข้าไปยังได้เลย ตัวนี้เนี่ย
สวยเนี่ย
อ่า
아
บัตรออนก็มี โอ้ยกูได้ขายบัตรออนแล้วนี่เออทา
ทาเข้าไป
ทา ตัวนี้ดีเนี่ย
No, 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 찰리 히, 히, 위, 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 위에 바르, 바, 바르면 이쁠 것 같아.
อ้าว
내가 해줄게.
เดี๋ยวทำให้ค่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวทำให้
อ่าอ่าทำให้หน่อยทำให้หน่อย ไอเนี่ยไม่ต้องกำไว้ขนาดนี้ก็ได้ วางมั่งก็ได้
No, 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 no. 지금 색깔 구분해놔 가지고.
โอเคนะคะลิปนะคะขอย้ำลิปอีกรอบนะคะ
เขาแยกสีไว้ค่ะ อยากแนะนำกับเพื่อนๆ
Oh my god, very beautiful.
โอ้ หน้าเงาวับ
Yeah
เลย
Oh my god.
โอ้
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยสีเขาสวยมาก
กูได้ขายของแล้วลูกค้าไม่ด่ากูแล้ววันเนี้ย
สีสวยมาก
ถือลิปอีกรอบถือลิปอีกรอบขอย้ำตัวใหม่ถือไว้
근 데 방금 이 블러 셔 랑
ไอ้กัดมึงมามึงมานี่มึงมานี่ตามมึงแล้ว
สี blush on เมื่อกี้นะคะ
ลิปอันนี้นะคะลิป
เดี๋ยวกูกั้นให้มึงมาเดี๋ยวกูกั้นให้
Oh my god.
กูกั้นให้
찰리, please.
กัดมากัดมากัดมาเดี๋ยวกูกั้นให้ตามมึงแล้วมึงเข้ามา
여러분, 아, ทุกคน
ไอ้กัด
ทุกคน 제가 색깔 골라 봤는데 warm tone, 그러니 까 자신의 컬러를 알
เออ ทำเลย ทำเลย
เดี๋ยว
면 그 personal color, warm tone,
เรา ขายก่อนสงสาร
ตามมึงแล้วอ่ะถือ
warm tone 컬러. 아이고.
อ่ะตกตกไปเก็บของก่อนอ่ะกัดเร็วตามมึงแล้วมึงรีบขายดิเออ
ลิปติ color นะคะ ลิปติ color
เออ
ลิปติอันนี้ดีมากนะคะมาเมดีดีมากๆแต่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เออ มึงจะทาสีไหนเพื่อนอ่ะมึงเอาหน้ามึงมาเออเน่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 เออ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 
ทาทาสีนี้ดีมากสีนี้สวยสวยสุดสวยสุด สวยสวยมากสวยสุด
เฮ้ยมึงไม่โดนปรับตังค์แล้วเพื่อนเออ
ทินฟองดูนะคะทินฟองดูเพิ่มมิติให้กับริมฝีปากอวบอิ่มนะคะแวววาวติดทนงานตลอดวันค่ะกูทำงานคุ้มแล้ว
เออ เออ เออเออ เออ เออมึงตั้งใจขายเออโอเคขอบคุณมากเออเออลูกค้าไม่หนาวนะมาต่อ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 เฮ้ยยูยูโอเคเออ
오케이 오케이 오 케이 오케이 이제 얘기할게. <laughs> 아, 근데 진짜 블러셔 컬 러 진 짜 이쁜 것 같아요.
ทินฟองดูเพิ่มมิติให้ริมฝีปากอวบอิ่ม
สี blush on สวยมากๆเลยนะคะ
그리 고 이거 는 제가 색깔을 구분을 해봤어요.
พี่ว่ามีคนฟังผมปะ
อันนี้แบ่งสีไว้ให้ด้วยนะคะ
อะไรวัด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 โอเค
Please, please, 찰리. <laughs> 제가 색깔 구분, 색깔을 구분을 했, 했어요.
อันนี้แบ่งสีไว้ให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ แบ่งออกเป็นโทน
Yes. 어, warm tone,
warm tone นะคะ
cool tone.
cool tone ค่ะ
Yes. 어, cool tone number two eight five Warm. 어, cool tone 피부 하얀 사람들한테 잘 어울릴 것 같고
จะเหมาะกับคนที่ผิวขาวหน่อยนะคะ สีนี้
아, 약간 분홍빛, 분홍빛 이 랑
หรือว่าแบบเป็นขาวอมชมพูก็จะเหมาะกับสีโทน cool tone นะคะ
음, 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 핑크 계열. 그리고 어, 이거는 warm tone.
สีนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีผิว warm tone นะคะ สีโทนร้อน
Yes, nine, two, six, seven, three, three. 구분을 제가 해봤어요.
อันนี้กามินแบ่งให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีสีโทนร้อนกับโทนเย็นนะคะ
오케이.
ขอใคร
ย้ำอีกรอบนะคะ ลิปดูเอล tint นะคะ ฟองดูนะคะ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีนะคะ tint ฟองดูเพิ่มมิติให้ริมฝีปากนะคะอวบอิ่มแวววาว แล้วก็ติดทนนานนะคะย้ำโปรอีกหนึ่งรอบโปรนี้ขายดีมากๆนะคะ คือโปรสามนะคะ รักเดียวลิปห้าสี บัตรห้าสีปกติราคา
나 라
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สามารถกดคูปองนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทที่มีอยู่ร้อยใบได้เลยค่ะ
กัมมึงไปทำอะไรมา
ทำไมน่ารักจัง
<laughs> อ่า
น่ารักเลย
ชาลีขายอะไร ขายไม่ทันครับวันนี้ วันนี้ผมมาขายลิปสติกนะครับผม
วันนี้มา มา มาปิดอย่างเดียวไม่ได้ขาย
อืม คือวันนี้ดีใจมากที่ได้มาขายของกับกามินกับเพื่อนนะครับผม
วอนวอนไอ้นี่เลยพูดกับวอนลูกค้าไปวอนลูกค้าไปครั้งหน้าถ้าเอานะคะ มีแน็กนะคะ เอากามินมาด้วยนะเพราะ
ฮะ
ทำงานน้อย ได้เงินเท่าเดิม
<laughs> เออ You happy today?
Yes.
happy ไหมกามินเก่งมาก
อ่า วันนี้น่าจะเป็นเป็นเป็น work ที่ happy ที่สุด
กามินเก่งมากนะ
เพราะว่าพูดเยอะ
ขอบคุณค่
เก่งมากเลย
กามินกามินกามินเหยียบตีนภาษาเกาหลีพูดอะไรอ่ะ
ะ
밟아, 발, 밟았다.
เออไผ่บับตาอย่าไผ่บับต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 าหลายที
발, 밟았,
ใบ
ขอโทษค่ะ
발, 밟았다.
ไผ่บับตา
Yes, ขอโทษค่ะ
ย่า เออไผ่บับตาอืมโอเค
ขอโทษ
ขอเพลงเลยค่ะ กด
บัสออนใช้ดีไหมคะกามิน
อ่าทุกคนช่วยด้วยชาลีเบอรี่สนุกสนุก
มา กดไปสามไปเดี๋ยวย้ำโปรหนึ่งโปรนะคะ โปรรักเดียวนะคะลิปห้าสีบัตรห้าสีนะคะ ปกติ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ รีบกดได้เลย
ขอให้เราออกกล้องไม่กันมึงก็ออกให้เยอะหน่อยดิ
ไอโยกไปโยกไป
ไปออกไป
สายไว้สายไว้ อยากใจตรงไหน
วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก
มากามิน finish แล้วมา finish แล้ว finish work แล้วมา เพลงน้อง finish work finish work แล้วเก่งมาก
ใครเปียกอะไรมาวะน่ะ
เกิดอะไรเกิดผ่านมาผู้ใส่ ผู้ผ่านโทษเหมือนกัน
ขอบคุณเพื่อนๆ หกพัน บ้านมากๆเลยนะครับผม
ไป ไปไป แม่ แม่ ย้ำโปรอีกรอบค่ะ ดูพี่หนู โปรรักเดียวนะคะ ลิปห้าสีบัตรห้าสี
สโหนสโหนอยู่ไหน
ปกติ อะไรนะหนูกดไม่ได้เลย เอาให้ถึงเลย อ๋อ ทุกคน ทุกคนครับ ขออีกนิดนึง ใครที่ยังไม่ได้กดช่วยกันกดเลยนะคะ นี่โปรแค่โปรนี้นะคะลิปห้าสีบัตรห้าสีหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ กามิน
Yeah.
ช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ
กดที่ตะกร้าซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ ไป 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 โอ๊ยขายกัน
วันนี้ขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากแต่เอาวลูกหน่อย
มีความสุข
ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก
สวย
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
อ่าทุกคนน่ารักมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะครับผมขอให้
ขอบคุณค่ะ
เรา
แน็กก่อนจะไปขอบคุณคนอื่น ขอบคุณกามินยัง
เออ
ขอบคุณมากนะครับอ่าวันนี้
วัน พี่ปูบอกว่าไม่ได้ค่าตัวนะคะวันนี้ชาลีอ่ะ
Thank you
ทำงานเก่งมากนะกามินดังนั้นแน็กวันนี้แน็กก็เลยบอกว่าจะยกค่าตัวของกามินไอ้ของแน็กให้กามิน
พูดให้ครบกูนะมึง
ไม่กูไม่เกี่ยวมึงคนเดียวเออ
<laughs> วันนี้ดีใจมากขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วได้ขายของไหมยังวะเนี่ย
ความสุขดีใจ
ขายแล้วย้ำโปรไปแล้ว
น้องตั้งใจขายมากทุกคนบอกเซอาการมินเก่งมากการมินเก่งมากการมินเก่ง
กามินเก่งมาก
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 กามินเก่งมา
ขอบคุณค่ะ
กตบมือ number one
กามินเก่งมาก ไปไปไป ยก ยกพูดเลย กินฟองดูเพิ่มมิติให้ริมฝีปากอวบอิ่มแวววาวติดตลอดทั้งวัน ชื่อยี่ห้อว่าอะไร ชื่อยี่ห้ออะไร ชื่อยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรคะ ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
มาเน่
มังเน่โอเค
มาเน่
thank you ขอบคุณลูกค้าขอบคุณเพื่อนๆมากแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ไปไปไป ไปไป
อ่าบ๊ายบาย
Bye bye ทุกคน bye bye see you.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ